<coughs> โอ้ย โอ้ย ป๊าด แบบมันคักเนาะ เต็มที่ โอ้ย เปียกหมดแล้วบ่จักนี่ ที่สุดของที่สุดบาดนี้ บ่าย 3 โมง 49 นาทีพี่น้อง ป๊าด ใกล้แต่กู้ข้าวแล้ว แบกตู้ เต็มๆ เลยได้นี่ หนู เย้ย ปิดโซลาร์เซลล์นำเด้อ ก็อีใส่แดดสิปั่นข้าวยังบ่ได้ปั่น อุ้ย ผ้าเหลื่อมอีกต่างหาก เออ ชัดเจนไหม ฮะ ชัดเจนไหมบักอ้วน เปิดเซย มาแม่ มาแม่ อีเอ้ย มาแม่ เต็มที่ เต็มที่ เต็มแม็กเลย ฟ้าฮ้องบึ้มๆ ตั้งแต่บ่ทันมืดฝนเพิ่นบ่ปั่น พอฝนตกมาผัดปั่น แม่นสูคักเนาะ อุ้ย คือคักแท้ คือคักแท้บ่ ตอนฝนบ่ตกผัดบ่ปั่นเนาะ พากันเออุ่นเออุ่นอยู่ โอ้ย อย่าสุมาเว้า เออุ่นตั้งแต่เหิง โหลดไซก่อนได้นี่ บ่เฮ้ย โหลดไผ เออ ปั่นข้าวตากฝนไปเลยจ้า เออ มาตกตอนอาหารแม่นบ่ บ่แม่นบ้านนาบ่อติมึง อ๋อ บ้านนาบ่อ มึงเป็นยังไงเจ๊สายแดก หือ มะขามส้มหรือขามหวานส้ม ว่าสิพาดข้าวมันก็บ่ได้พาดได้ขนาดนี้ บ่ได้เข้าไปกองอยู่ไฮ่นาพุ้น กองไว้อยู่ไฮ่นา กูสิพาดอยู่ไฮ่นา ข้าวกูบ่ได้หลายส่ำมัน กูสิส่อหยัง มันเปียกกูกะตาก อ๋อ ได้อยู่ดอก กว่า ปีแล้วนี่ ปีแล้วนาจักไฮ่ 5 ไฮ่หนึ่งบ่ 5 ไฮ่ ปีแล้วนี่นะ ข้าวเจ้า 5 ไฮ่ ได้ 8 สอบ ปีนี้มันพะแนงก็งามกว่าเก่าเด้ โอ้ย ส่ำนั้นบ่ฝน โอ้ย คันส่ำนั้นก็ไปพาดข้าวได้คะแนนนี่ โอ้ย เฮ้ย ตัวเฮ็ดหยังกินอีกเฮ้ย โอ้ย ก็ได้มีแนวแซ่บๆ กินอีกสู กูรู้สึกอยากหิว กูรู้สึกหิวข้าวขึ้นมาอีกเลยเดี๋ยวนี้นะ พี่น้องป้องปายก็ส่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้ ฝนก็ส่ำนี่พี่น้อง ห้องบ่ตกซ้ำ มืดมาซื่อๆ อีเอ้ย ผัวมึงคือลงแฮงกะดอกกะเดี้ยแท้บ่ เออ จนผอม เออ หากะสังเกตเห็นอัน คนย่านข้าว สะพัดใส่แว่นใหญ่เวอร์วังอลังการแท้สู โอ้โห ข้าวนางกองบางใหญ่ บ่ มันแห้งอยู่ มาดเท่าใด โอ้ ข้าวขาว แต่ข้าวลายอยู่เนาะ ข้าวขาว ผักเฟืองเด้ บรรยากาศโคตรได้เลยพี่น้องเอ้ย ป๊าด ต้องมาได้หลายสอบอยู่ดอกน้อง กองข้าวใหญ่ ข้าวขาว ข้าวอันนี้มันได้ข้าวหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวขาวนี่ ฟ้าวเอาออกให้ยังก็บ่ผ่านบ่ เอาออกให้ฝนถืกติ โอ้ย จะเป็นซาดติ อ๋อ ส่ำนั้นมันสิแค้นตายเลยรถนั่น มาอีกแล้วพี่น้อง สงสัยสิรินเบิดคืน กูว่ากูสิพลาดข่าว กูสิบ่ได้พลาดดอกกูก็ได้ จะได้ให้นะ เออ ก็ว่ากับคันมันแฮงกะถ่วมมึง <laughs> คันมันแฮงกะถ่วม มึงสิเกี่ยวมื้อใด มึงเป็นบ้าบ่ตวน ฝนน่ะสิมามื้ออื่น มื้อฮือ มื้อหนึ่ง มื้อตึง ไปเรื่อยๆ
เอามันแดดขึ้นมาแล้วจะเกี่ยว
เอา เอา สู้ไปเลย บ่ต้องปก สู้ <laughs> สู้ แฮงก็แฮงกว่าเก่าอีกแล้ว จ้องมาให้กูแหน่ ตายเน่ามึง
จ้องใหญ่ก็จะกินไข่มาหาจ้องบ่เห็น
พี่น้อง ฝนแฮงกะตกแฮงบัดนี้พี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคน พี่น้องมองด้วยตาเปล่าอาจสิบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าฝนมันเม็ดน้อยพี่น้อง เดี๋ยวมันก็มืด อิหยังอีกแหละ มาใส่กูนี้ ห้วย
สิหยุดแล้วน่ะ ฝนตก เขาเจ้าสิหยุดมันแฮง
พี่น้องป้องปาย ล่าสุดเจ้าของรถยอมค่ะ ยกธงค่ะ พี่น้อง ในหั้นมีผัวอีแม่
ล่าสุดเจ้าของรถบอกว่าเมือก่อนเด้อ
นี่พี่น้อง ว่าซั่น อดีตผัวอีแม่ นี่ กูจื่อตามัน
ใส่หมวกลายนี่
แม่น ผัวอีแม่สอน เพิ่นบ่มักผู้นี้นั่น
เพิ่นบ่มัก
สิมีเขี้ยว
พี่น้องมายืนซื่อบื้อหยังอยู่นี่ ป้ายเช้าเขา
โอ้ หนีนะแม่โฉ โอ้ย เอ้า ตายเน่ามึง หนีนะแม่ หนีซะแม่ เฮ็ดหยัง ปกในสาย เออ มันสิไปตากข้าวให้ข่อยบ่ คันมาปกนี่นั่น เออ สิไปลี้เพิ่นได้ปานนี้สู โอ๊ย โพดโพเนาะ ฝนเนาะ